สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า The House of the Dead 2 Remake นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมในตำนานนั่นเองท่านผู้ชมครับมาทำการ Remake ที่นะตอนนี้ตัวเกมเปิดให้เล่นแบบ demo นั่นเองนะครับเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกและรูปแบบการเล่นในเกมกันโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเกมในตำนานเลยก็ว่าได้นั่นเองท่านผู้ชมครับที่เขาทำการรีเมคในส่วนของตัวเกมใหม่นะครับผมก็เป็นเกม ยิงซอมบี้แบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับนะสำหรับตัวเกมนี้นะครับเป็นเกมที่มีติด PC เมื่อประมาณสัก20 ปีที่แล้วอะไรประมาณนี้อาจจะนานกว่านั้นก็ได้นะครับที่มันมีติดเครื่องมันนะส่วนใหญ่นะครับนะก็จะเป็นตัวเนื้อเรื่องที่เป็นการต่อสู้กับเหล่าซอมบี้แบบนี้นะครับตัวละครมันจะเดินเองนะเรามีหน้าที่จัดการพวกซอมบี้อะไรแบบนี้นั่นเองผู้ชมครับโดยรวมถือว่าตัวกราฟิกดูพัฒนาขึ้นนะครับอาจจะไม่ได้แบบสวยเวอร์วังอะไรประมาณนี้นะครับนะอาจจะกลับมาให้แบบคิดถึงกันนะครับเนี่ยไอตัวแบบนี้ผมไม่ชอบสุดแล้วไอตัวที่ ถือขวานมาหรืออะไรแบบนี้นั่นเองผู้ชมครับบางทีแม่งยิงไม่โดน <laughs> โดนขวานเต็มๆอะไรประมาณนี้นะ โอเค เนี่ยช่วยไม่ทันแล้วเห็นไหม เฟลไปนะครับเนี่ยมีของด้วยนะพยายามยิงนะแล้วก็ระวังคนด้วยนะครับ เนี่ยช่วยไม่ทัน <laughs> โคตรเฟลเลยนะ ช่วยไม่ทันนะครับ เนี่ย นี่ reload ไป มันจะมีของเหลือแล้วก็ ไอ้นี่พวกนี้ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มันจะมีพวกบอสด้วยนะครับในแต่ละด่านนะ เนี่ยมาอีกแล้ว
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด 24 ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center
ขวานใส่เรา นี่ไงมันจะปาขวานใส่เราผมจำฉากนี้ได้นะ นี่ครับโอ้โห ก็คือ เกมในตำนานเนาะ ทันลั่นก็เรียบร้อยเลยนะครับเมื่อกี้ นี่ครับ มันจะเป็นตัวที่แบบค่อนข้างไวนิดนึงนะครับ โอ้ my god โดนยับเลย โอ้โหยับยับเลยยับยับเลย โอเค เอ้ยเกือบไม่รอด <laughs> โอเคเขาให้เทมเรานะ เกือบไปละ เกือบไปละนิดเดียวนะ มาครับบอสตัวแรก บอสตัวแรก เราต้องยิงไอตัวที่มันลอยไปลอยมาครับ ไอตัวข้างหน้าที่เป็นโกเลมแบบนี้ไม่ต้องไปสนใจนะ ยิงตัวไอตัวที่บินไปบินมาอย่างเดียวนะครับ เหมือนเป็นร่างจริงของมัน ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ เนี่ยแล้วก็ยิงไอตัวนั้นตัวเดียว จะเร็วไปไหนวะเนี่ย นะเร็วและรวดเร็วจริงๆ ไม่ได้ฟันผมหรอก นะครับ นะ แต่มันเริ่มบินเร็วขึ้นนะครับ แต่ pattern มันจะอยู่ตรงเนี้ยกับด้านขวานะ สังเกตดูนะ เฮ้ย อันนี้ไม่ทัน อันนี้ไม่ทัน ใครจะยิงทันว่าบินเร็วเกิน มันเริ่มเร็วแล้วนะครับ แบบนี้เรายิงกันตรงไหนโดนวะเนี่ย ยิงตัวนี้ไม่โดนอ่ะ เราก็กดรัวๆไปเนาะ นั่นไง กดรัวๆไปเลย รัวๆไป รัวๆไป กดรัวๆไป ตาต้องไวนะครับ เรียบร้อย นะครับ เหมือนให้เล่นแค่ chapter เดียวเองเหรอ มันน้อยมากเลยนะ เราดูกันนะว่าสถิติรอบนี้กับรอบที่แล้วนะครับ มันจะได้เท่ากันหรือเปล่านะ โอเค ออกทางขวา โอเค นี่ครับ เมื่อกี้มันจะมีตัวประกันที่เราช่วยไม่ได้อยู่ โอเค เนี่ยไอตัวนี้มันช่วยไม่ทันอยู่แล้วเนาะ มันไอ้นี่เร็วอะ นี่ เมื่อกี้เราช่วยไม่ทันนะ คนเนี้ย โอ้ยกระสุนหมดพอดี โอ้ my god เรียบร้อยเลย ยิงไม่โดน ยิงลมคมจริงนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ช่วยไม่ได้นะ คือบาง pattern เขาเรียกอะไรนะ มันจะมีตัวประกัน2ตัว ช่วยตัวแรกได้ มันชี้ไปตัวที่2นะ แล้วเราก็ ช่วยมันไม่ผ่านพอดีเลย อะไรมันจะ fail ไปประมาณนั้นนะ มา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  นี่ พี่เลยมาแล้ว โอเค นี่ขึ้นทางขวาตัวหนึ่งนี่เรียบร้อยนะครับสถิติรอบนี้เหมือนจะดีนะครับแล้วก็นินจาออกจากท่อนะ จะมีนินจาออกจากท่อนะครับ นี่ double ไปเลย นี่ นี่ นี่ต้องไวนะครับ ต้องไวนิดนึงนะ โอเค เอา item มาหน่อย อุ้ย มือลั่นไปเองนะครับเกือบไปแล้วนะครับ นึกว่าจะได้ item แบบชิวๆนะ อ่ะได้ item มาแล้วนะครับแล้วก็สู้บอสเนาะเหมือนเดิมใช่ไหม บอสเหมือนเดิมนะครับ ตรงบอสเนี่ยเหมือนเดิมนะครับโจมตีตัวข้างบนนะข้างล่างมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเนาะ คือจริงๆก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะแต่ว่ามันจำด่านได้นะครับ เคยเล่นสมัยก่อนอะ เพราะว่าเป็นเกมที่แบบไม่กินสเปคด้วยเนาะ แล้วมันมีติดเครื่องกัน อันนี้แบบนี้โดนสิครับ โดนสิครับแบบนี้วิ่งไปเลย โอ้ยมันเร็วตั้งแต่ต้นเลยเหรอ เมื่อกี้มันประมาณครึ่งหลอดนะมันถึงจะเร็ว เอ้ยอันนี้มันเร็วตั้งแต่ต้นเลยมันโกงแล้วมันโกงแล้วแพทเทิร์นมัน <laughs> เฮ้ย <laughs> ผมว่ารอบนี้เราน่าจะแพ้นะ แพทเทิร์นมันมาแบบเนี้ย ดูดิ เนี่ยมันเร็วไปบางทีผมกลับ กะจังหวะไม่ถูกเหมือนรอบแรกนะครับจะแพ้ละ ต้องมีการ์ด เนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นมาตรงกลางให้เรานิดนึงนั่นแหละแต่ว่าบางทีมันเร็วมากๆเราก็แบบกะไม่ถูกนะครับ เนี่ยจริงๆมันต้องช้าก่อนแล้วค่อยเร็วแต่มันก็แล้วแต่แพทเทิร์นที่เขาเขียนมามั้ง เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือตัวมันเองนะครับตัวมันเองเร็วไม่เท่าไหร่นะครับไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ มันยังเห็นตอนที่มันบินมา โอ้แต่ดอกนี้ไม่เห็นว่ะเรียบร้อยไปนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาเป็นว่า ใครอยากจะลองเล่นมาลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ